เหลือ10ท่านนอกนั้นญาติแก่มากนะ ก็นับวันคง น่าจะไปแล้วล่ะไม่กี่ปีนี้ครับ ก็เหลือ10องค์เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คือท่านอากิฮิโนะซามะกับท่านศรีภรรยามิจิโกะซามะ แล้วก็ลูกชาย ภรรยาลูกสาวเป็น5แล้วและน้องชายที่ไว้หนวดอากิชิโนะโนมิยะภรรยา และลูกสาว2คนลูกชาย1เป็น10ครบเลยมีแค่10พระองค์ แค่นี้นอกนั้นญาติทาง เขาเรียกอาป้าอะไรเงี้ยแก่หมดแล้วอะก็ คาดว่าสืบทอดยาวเพราะว่าน้องชายมีลูกชายสืบสกุลสบายแล้ว สมมติพี่ชาย ไม่ไหวแล้วเอาให้น้องชายน้องชายไม่ไหวยังมีลูกชายอยู่คราวนี้ก็ได้สืบทอดอย่างของไทยเราจริงๆก็มีสืบทอดนะใช่ไหมลูกชายท่านก็มีเหมือนกัน อาจจะ ลูกชายอาจจะได้มาจากทางท่านใดอันนี้เรื่องนึงใช่ไหมครับก็คงน่าจะสืบทอดได้ไม่เป็นไร ของพระมหากษัตริย์ของไทย เป็นคิง ของญี่ปุ่นก็เอ็มเพอเรอ